สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพบกับผมในช่อง NUBLAR Collector TV อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะกลับมากันอีกครั้งนะครับ กับการเล่นเกม Jurassic World The Game ครับหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมาเกือบปีแล้วนะครับ ปีที่แล้วผมทำคลิปเพราะว่าผมได้โทรศัพท์ใหม่แต่ก็ไม่ได้เล่นนานเลย ก็กลับมาเล่นอีกทีนะครับ ตอนนี้ส่วนผมก็ไดโนเสาร์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ พี่น้องครับ ขอดูก่อนมีอะไรให้แลก โอเคแลกอาหารมาหน่อยดีกว่า ช่วงนี้จนอาหารมาก โอเค มีมิสซันโอเค ขอดูดิว่าเลี้ยงไอ้ตัวนี้ได้ไหม ไม่พอนะครับ ตอนนี้บอสโอเมก้าของผมได้แค่เลเวล 24 เท่านั้นนะครับ อ้าว ตัวอะไรหลุดอีกเนี่ย ขี้เกียจ ไอตัวนี้ก็เป็นเจเรเมโทคานัสนะครับ ผมเอามาผสมอีกทีครับ เพราะว่าผมไปจ้างคนอื่นเติมมาครับ หมดไปราวๆ500นะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี้นะครับ ได้ พวกทรัพยากรเต็ม max เลยนะครับ แล้วผมก็เสกไดโนเสาร์ขึ้นมาเรื่อยๆเลย อย่าผมให้ดูครับว่ามีตัวอะไรบ้าง โอเค ไอพวกไต่ rank ผมก็ยังไม่ได้ไต่เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าผมขี้เกียจ ไอตัวพวกนี้ผมก็มีอยู่แล้ว ผมก็ไม่สนใจหรอก โอเค เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะครับ โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเอาไอ้นี่ดีวะ นี่ไง ผมมียูดอนแล้ว เมเทรโฟดอน โกโกซุคัส ไกลโทเน็กซ์ อินโดแรปเตอร์ อินโดมินัส gen 2 2 ตัว แล้วก็อินโดมินัสเว็กซ์ธรรมดา เลเวล 40 เป็นโพคานัส 3 ตัว เนี่ย มีตามนี้เลย เลื่อนให้ดูก่อน <laughs> อยากขิง อยากขิง โอเค ก็หมดไปเยอะอยู่นะครับเนี่ย 500 บาทแต่ได้มาขนาดนี้ถือว่าคุ้มนะ โอเค T-Rex ผมก็มีอยู่2ตัวนะครับเนี่ย โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกตัวไปสู้นะครับ เอาตัวไหนดีวะ ขอเลือกก่อน ขอเลือกตัวกากๆไปบ้างแล้วกัน ไหนๆก็ได้เทราดอนเจน2มาแล้ว ผมขอเลือกไปสู้เลยแล้วกัน ตัวสัตว์น้ำ ดันดาสุคัสแล้วกัน ต่อไปอะไรอีกวะ อ๋อ สัตว์ปีก โอเค โทพิโค กอปเทรัส โอเค ไปกันเลย โอเคมาถึงผมก็ได้เปรียบเลยนะครับพี่น้องครับแต่ผมขอไม่ตีนะครับผมขอชาร์จก่อนแล้วกัน มันมี2 point นะครับ นึกแล้วว่าต้องเปลี่ยนตัว โอเค ตอนนี้ผมคอแห้งมากนะครับขอดื่มน้ำก่อน ดื่มเรียบร้อยโอเคขอเปลี่ยนตัวบ้างแล้วกันไม่เสียดาย point หรอก <coughs> โอเคแล้วก็ชาร์จไปอีก2อ้าวไอ้ควาย แม่งไม่ชาร์จด้วยแม่งป้องกัน บักขี้ปึ๊ก ภาษาอีสานก็มาไอสัตว์ โอ้ โอเค เอา Tropicopterus แล้วกัน แต่ชื่อมันก็อ่านยากจริงเนี่ยขออ่านใหม่ก่อน Tropiogopterus โอเค ก็อ่านได้แค่นี้นะครับเพราะว่าผมเก่งอังกฤษแค่ระดับหนึ่งครับไม่ได้เก่งมาก แล้วก็ชาร์จอีก4ชาร์จไปเลย อ้าวป้องกันอีกแล้วไอ้ควายปะโถ มึงจะเปลี่ยนอะไรนักหนาแล้วก็โอ้โห ตีมาแค่นี้เองเนี่ยนะ อ่อนวะ โอเคตอนนี้ผมก็ชาร์จเต็ม8แล้วนะครับผมขอเปลี่ยนตัวเพื่อตีมันก่อนชาร์จไป4โจมตี3นะครับพี่น้องครับ ตายห่าไปแล้วครับพี่น้อง ไอ้กิ้งก่าปากเหม็น อ้าวไม่ตีอีก ขอโชว์ ลูกแมวตะปบหน่อยแล้วกันแล้วก็ชาร์จหนึ่ง นี่ ควรเป็นแมวตะปบนั่นแหละ <laughs> ผมก็ไม่ได้เล่นนานผมลืมท่าชื่อท่าไม้ตายไปหมดแล้วอะ ตาย โอเค ตอนนี้ผมขอสวนกลับบ้างแล้วกัน ชาร์จไว้5แล้วก็ตีหมดแม็กแม่งเลย โอเค โอเคก็ชนะแล้วนะครับพี่น้อง โอเคได้ DNA ไปแค่50กระจอกครับเมื่อกี้เกมหลุดครับเพราะว่าเกมผมเนี่ยเวลาเล่นไปนานๆปุ๊บมันชอบหลุดนะครับไม่รู้เป็นไรผมไม่ค่อยชอบเกมนี้ตรงที่มันไม่ยอมอัปเดตเนี่ยแหละครับ มันสเปคเพื่อนผมมันก็ดีนะแต่แล้วทำไมมันชอบหลุดก็ไม่รู้โอเคตอนนี้ผมขอเปลี่ยนมาไต่แรงบ้างนะครับ เลือกตัวอื่นๆบ้างแล้วกัน ขอเลือกตัวนางเอกในส่วนของผมก่อน เอาตัวอะไรดีวะ สาคูเอ้ยสาโค สาโคเฮียอะไรล่ะ หยอกหยอกหยอก <laughs> แล้วก็ชูโนซอรัส กับ ไทแรนโนซอรัสหนึ่งตัว โอเคโอ้โหจับจอกโอ้โถเอ้ย ทำอะไรกันเนี่ยพี่น้องครับ ขอโทษ นึกว่าจะเก่งกว่านี้ โอเคก็ขอตีก่อนแล้วกันครับพี่น้อง ไม่น่าเลือกตัวแบบนี้มาเลยถ้ารู้ว่ามันจะกากขนาดนี้ <laughs> ฮิโทนึกว่าจะแน่ เหมือนเรา <laughs> แกล้งฝ่ายตรงข้ามเลยอะปะโถ ผมจะขอชาร์จไว้เยอะๆแล้วก็ค่อยตีเป็นท่าไม้ตายแล้วกัน ชาร์จไปเยอะๆแล้วก็ขอตีไปหนึ่งที อ้าวมันบล็อก แหม ไอ้เคปลูกเราก็พ่นกินปลาอยู่อย่างเดียวเลยปะโถ โอเคชาร์จแล้วก็ตีไป7ชาร์จหนึ่ง พ่นกินปากแม่งเลยลูก นั่นแหละเหม็นไหม เหม็นจนตายห่าเลยครับพี่น้องครับ ปากเหม็นปะทะกับปากเหม็นโอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องครับ แค่นี้ไม่ตายหรอกกระจอก โอเค แล้วกูจะชาร์จทำไมเนี่ยถ้ารู้ว่ามันจะตายอย่างเงี้ย ลืมไปว่าค่าเลือดมันกาก ไอผมก็ขอไม่ไต่แรงแล้วกันครับเพราะว่าคนอย่างผมมันขี้เกียจ โอเคเอา Brachiosaurus Spinosaurus กับ T-Rex Gen 2 แล้วกันพี่น้อง โอเคไปเลย โอ้โห จะว่ากากก็ไม่ได้
เพื่อที่จะได้แสดงให้ถึงพี่น้องประชาชนได้รับทราบ
กากก็กากอยู่นะ แต่
มีสองรูปแบบ
มันมีเอา
นะครับ
Legendary มาเล่นน่ะ
แรกครับมาจาก
ก็ได้อยู่นะ
คณะสิ่งแวดล้อมและคุ้มคามนะครับได้
ตีมาหนึ่ง
ภาพนี้โดยใช้ข้อมูลถึงวันที่ 14 ธันวาคม
อุ้ย แบล็คคิโอ ก็ขอชาร์จก่อนแล้วกันครับ
นะครับเราจะเห็นเส้นสีม่วงๆและก็ตัวเส้นทึบสีม่วงนะครับ
ชาร์จแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายกระทืบไปทีเดียว
ข้อมูลที่เป็น
จะได้สะใจ
เกิดขึ้นมาจนกระทั่งถึงวัน
ตีมาเรื่อยๆ แต่เลือดก็ลดไปนิดเดียวอยู่ดีครับ
การไป
เลือดมันน้อยจะตาย
แย่ที่สุด หมายถึง
ดูดิ แบ็คคิโอ แม่งตัวใหญ่มากเลยนะ เมื่อเทียบกับสุโคไมมัสฝั่ง
ไม่ได้
ตรงข้าม
แล้วก็ปล่อยให้การติดเชื้อต่อ
น่าจะใหญ่สุดในสวนผมแล้วมั้งเนี่ย
ค่าบนหรือค่าสูงสุดจะเกิดการติดเชื้อรายวันถึง
มึงก็ตีจังเลย มึงไม่รู้เลยเหรอว่ากูป้องกัน
11,197 ราย
อ้าว ก็ไม่รู้นี่หว่า เป็นระบบสุ่ม โอเค ตีไป7
ให้ดีที่สุด
ชาร์จหนึ่งเหมือนเดิม
จะอยู่ที่ 9,800 ถึง
กระทืบ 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 นั่นแหละ
นะครับ
เหมือนวัวกระทืบกีบเลยสัตว์
คือแข่งยานที่สุดนะครับก็คืออยู่ข้างบนณปัจจุบันค่ากลางก็อยู่ที่ 9,695 ถึง 24,000
เดี๋ยวรอบหน้าผมเอาสไปโนมาบ้าง
ที่ค่ากลางที่จะต้องเกิดขึ้นต้องเป็น เรียนว่า ดีที่สุดก็ยังแตะเป็นเลขหมื่นนะครับซึ่งเราตอนนี้เรากำลังจะอยู่ใน
เหลือแค่1,900เลือดแบ็คคิโอเนี่ย
นะฮะถ้ามาตรการนี้
โอเค ผมขอเปลี่ยนเป็นสไปโนแล้วกัน แล้วก็ชาร์จไป4เลย
ร่วมมือกัน
เพราะผมรู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรผมไม่ได้
ค่ากลางที่เป็นค่าล่างเนี่ย
<laughs> เหมือนเราบูลลี่เขาอย่างไงไม่รู้
สูงอยู่ทีเดียวนะครับแต่ไปดูอีกการศึกษาหนึ่งครับ เป็นการ คาดการณ์ของทาง
เหมือนกับเราเล่นสนุกกับความทุกข์ของเขาอะ โอ้โห
กรุงศรีนะครับ
ทำไมกูชั่วจังวะเนี่ย
ได้
โอเค
ไปอ้างอิง
5 6 7 แล้วก็ชาร์จ1เหมือนเดิม
ใช้ รูปแบบของการคาดการณ์แล้วก็
นั่นแหละคำรามแล้วก็งับ นั่นแหละ
ปลายปีนะครับ
ไปอะไรพี่น้อง
จะมีลักษณะของถ้าหากเราฉีดวัคซีนได้ดีนะครับ best case นะครับจะลงไปในช่วงของเดือน
ตัวกากากตัวเดียว
จะเริ่ม
อ่อน
หักหัวลงแล้วก็จะเห็นกราฟ
โอเค เดี๋ยว
ที่
รอบต่อไปผมเปลี่ยนเอา T-Rex มาบ้าง
เบสนั่นนะฮะก็คือดีที่สุดนั่นนะครับ
โอเค T-Rex มา
ก็ประมาณ
อ้าว แล้วทำไมไม่กดเปลี่ยน โถ
ตุลากันยาฮะก่อนกันยา
ชาร์จไป4เหมือนเดิม
ก็จะเป็นพีคแล้วก็จะลงมา
แล้วค่อยตีให้หมดแม็กเมื่อถึงไฟแล้ว
เคสก็คือปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะไต่ขึ้นไปไอ้เส้นที่2นะจากข้างบนมานะครับก็จะเห็นค่า จะค่อยๆไต่ไป เป็นหลักประมาณตอนนี้ถ้ากราฟตอนนี้ก็เห็นภาพนะครับหมื่นกว่าจะประมาณสัก
โอ้โห
15,000
เลือดลดไปจึงหนึ่ง
ไปในช่วงของเดือนสิงหา
โอเค ตีให้หมดแม็กแม่งเลยพี่น้องครับ
ที่สุดนะครับ ก็คือกราฟที่โด่งที่สุดครับ จะสูงถึง 22,000
อื้อหือ
ในช่วงของสิงหากันยา
เหมือนเราไอ้นี่ฝ่ายตรงข้ามอยู่เลย
ในเดือนตุลา
มันเรียกว่าอะไรวะ เหมือนกับบูลลี่กันนะ <laughs> บูลลี่ความรู้สึกคนอื่นนะ
ตามที่กำหนด
โอเค เดี๋ยวผมให้เล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้ เฮ้ย เอาอีก2รอบแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว เดี๋ยวผมรอบนี้ผมจะเอาอีโดมินัสไปก่อน เสร็จแล้วค่อยเอายูดอนไป โอเค ไปกันเลย โอ้โห ทำไมทุกรอบกูต้องเจอแต่ตัวกากๆวะ เหมือนเรา กำลังแกงฝ่ายตรงข้ามอะ น่าสงสารไปก่อน น่าสงสารฝ่ายตรงข้ามอะเลือดแค่100เดียวแต่ค่าโจมตีของกูเป็นพันเลยปะโถ รอบนี้ผมขอชาร์จบ้างละกัน จะเก็บเลือดไว้ตี ไม่ใช่เก็บเลือด เก็บ ค่าชาร์จ รถมาอีกแล้ว
กลับมาที่ท่าเรือ
โอเค
ใหม่โวลาแรก
เดี๋ยวต่อไปผมจะเอาตัว อินโดแรปเตอร์มาตีได้ทานไม่ตาย แล้วก็รอบสุดท้ายผมใช้อินโดมินัสตีทาไม่ตาย รู้สึกว่าผมชอบท่าไม่ตายอินโดมินัสมากเลยนะ มันดูเท่ดี โอเค ชาร์จเต็ม8 อินโดแรปเตอร์มา 1 2 3 4 5 6 7 นั่นแหละ ไปเลย
ทำไมเจ้ามาเกะกะข้านั่งคนทำมาหากิน
ปบตะคุบ นั่นแหละ ตายไปเลยอีกกระทิงแขนสั้น
ข้าเดินทางมาไกล ร้อนต้นคอ ลำคอไว้ข้างหลัง ชื่อเสียงเรียงนามเจ้า
โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมจะชาร์จไว้4แล้วกัน
เจ้าแซ่อะไรนะ ชีอะไร ข้าแซ่ชี เซียวจริง
จิกอยู่นั่นแหละ คิดว่าจะสะทกสะท้านกูเหรอ แค่ 10% ไอ้น้อง โอเค เปลี่ยน 1 2 3 4 5 6 7 ไป ถ้าไม่ตาย โอเค คำรามแล้วก็ อึช อึช ง่ำ ตายเลยครับพี่น้อง ชนะด้วยอินโดใสๆเลย
โอคาเนราม
โอเค เดี๋ยวรอบสุดท้ายผมเอาพวกยูดอนไปเล่นให้ดู โอเค เอาจ่ายตังเอาตัว ที่มันพักอยู่มาสู้ โอเค เมเทียโฟดอน โกโกซุคัส แล้วก็ยูดอน ไป โอ้โห กากเหมือนเดิมพี่น้อง โอเค ชาร์จไปก่อน ยังไม่อยากตี ผมไม่ได้กังวลว่าจะแพ้เลยนะ แต่ผมแค่อยากเล่นสนุกเฉยๆ โอ้โห รู้ว่าเลือดน้อยแล้วยังจะเปลี่ยนตัวอีกปะโถ คิดว่าแค่นี้จะสะทกสะท้านเหรอไอ้น้อง โอเค ชาร์จ 4 ป้องกัน 2คิดนานจังวะ เดี๋ยวก็หมดเวลากันพอดี ไอ้ห่า โอเค เต็ม8ละ ก็เปลี่ยนเป็นกอโกซุคัส ตีหมดแม็ก แล้วก็เป็นท่าแมวขย้ำนั่นแหละ นั่นแหละ โอเค ชาร์จเต็ม8 คิดว่าจะตีได้ก็ตีมาดิ ตีมาหมดแม็กอย่างนี้ แค่300 โอ้โห อ่อนว่ะ เมื่อกี้ใครพูดลานประยุทธ์วะ จบช่องกูจะบินไหมเนี่ย โอเค 1 2 3 4 6 7 แล้วก็ชาร์จ1ตาย รอบนี้ตัวสุดท้ายโมโนโลโฟ รู้ว่าค่าโจมตีน้อยแล้วยังจะตี โอเค รอบนี้ผมเอายูดอนมาบ้าง แล้วก็ชาร์จไป4แล้วค่อยตีหมดแม็กทีเดียว นี่แหละสเต็ปผม รู้สึกว่าผมชั่วมากเลยเนี่ยแกล้งคนไร้ทางสู้อะ โอเค ตีไป8คำราม แล้วก็ ย่ำ นั่นแหละไอ้น้อง ชนะแล้วครับพี่น้อง โอเค โอเค ผมเล่นแค่นี้แหละ ขี้เกียจ ไม่อยากเล่นเยอะ เดี๋ยวผมเล่นจบอันนี้ผมก็ต้องไปเรียนต่อ พอเรียนเสร็จผมก็ต้องไป pre-order T-Rex Prime 1 Studio เอ้ย Prime 1 Prime 1 โอเค ไอพวกไดโนเสาร์ที่ผมได้มาก็มีเยอะแยะเลย โคตรเกลือ เนี่ย เกลือทั้งนั้น ผมมีแล้วทั้งนั้นเลย เนี่ย โอ้โห ถ้าแบ่งได้ผมแบ่งนะ แต่มันไม่มีระบบแบ่งอะ เสียดาย
ก็ใช้เน็ตอะใช้ network ในการ manage ร้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูกล้องวงจรปิดลิงก์เข้ากับมือถือ
โอเค
แล้วก็เรา track performance เราได้ตลอด เรารู้ว่าสถานการณ์ธุรกิจเราเป็นยังไง
เพิ่ม XP ให้ตัวเอง เลเวล 94 แล้วครับ
ใช้จริงดีจริง dtac คลื่นใหม่700เมกะเฮิรตซ์ดีขึ้นทุกวัน
โอเคครับ แล้วก็ได้ Super DNA มา เดี๋ยวผมกล่าวว่าถ้า Super DNA ของ Raptor พอผมจะสร้าง Indoraptor Gen 2 มาอีกนะ เพราะว่าที่ผมมี Indominus Gen 2 เพื่อ เก็บไว้สร้าง Indoraptor ตัวหนึ่ง แล้วก็เก็บไว้สู้ตัวหนึ่งครับ โอเค ผมขอเปิดซองหน่อยแล้วกัน ไม่มีอะไรทำ ถ้าผมเป็น VIP นะ ผมซื้อไอ้ Solid Gold Plus ไม่ยั้งแน่ ผมมีไอ้แต้ม J View Point พอด้วย แต่ ผมไม่ได้เป็น VIP อะไร ผมซื้อได้แต่ซองธรรมดา Solid Gold อะ เนี่ย ก็ได้แต่ตัวเกลือ ผมได้มาหมดแล้วอันในซองเนี่ย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมมาเล่นให้หอมปากหอมคอก็พอแล้วนะครับ ถ้าใครที่ชอบดูคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม